รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
โลกใบนี้มีดินแดนกว้างไกล ทุกแห่งหนมีผู้คนมากมาย เชื่อมโยง เข้าถึงกันได้ แหล่งเรียนรู้คู่กับจินตนาการ ทุกความฝันกำลังสร้างสรรค์ โลกออนไลน์ ด้วยมือเรา Come on come on everybody ที่แห่งนี้มารอเสิร์ฟความรู้ ปัปปาดา Idol Club ปัปปาดา Idol Club Idol Club
IDOL Club Delivery วันนี้จะพาคุณผู้ชมไปพบกับอีกหนึ่งอาชีพที่น่าสนใจที่เชื่อว่าใครหลาย ๆ คนก็สามารถทำได้ กับอาชีพที่อยู่หน้าบ้านโดยหน้าร้านเพียงเล็ก ๆ สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่รายการ IDOL Club Delivery ที่จะมาเสิร์ฟความรู้ถึงที่ให้กับคนที่มีพลัง หากคุณเป็นคนที่มีความฝันอยากจะทำธุรกิจ วันนี้เรามีข้อคิดและแรงบันดาลใจดีๆ จะมาแบ่งปันครับ วันนี้ขอพาคุณผู้ชมเดินทางมาแถวประชานุกูลนะครับ เพราะว่าเรามีนัดกับไอดอลคนเก่งของเรานะครับ ที่ค้นพบตัวเองในที่ของตัวเองนะครับ กับการตลาดออนไลน์ปัจจุบันที่เธอเชื่อว่าไม่ต้องมีหน้าร้านก็สามารถทำธุรกิจได้นะครับ และในวันนี้เธอจะมาพูดคุยบอกเล่าเรื่องราวและแรงบันดาลใจดีให้กับคุณผู้ชมได้รับฟังกันครับ เอาเป็นว่าถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวตามผมมาเลยครับ ถึงแล้วถึงแล้วกับร้าน Good Sunday ไข่กระทะนะครับ คุณผู้ชมครับไอดอลคนเก่งของเราเขาเป็นวัยรุ่นอีกหนึ่งคนนะครับที่มีความฝันอยากจะทำธุรกิจเป็นของตัวเองนะครับก็เลยตัดสินใจลาออกจากงานประจำครับแล้วก็มาลงทุนกับธุรกิจที่ใช้เงินลงทุนไม่มากนะครับผมเรียกว่าเสิร์ฟกันข้างบ้านนี่แหละครับผมจนกระทั่งสามารถสร้างเงินสร้างรายได้เป็นอย่างดีเลยนะครับและตอนนี้ครับผมอยู่กับคุณอาภานุพราเนอครับหรือคุณฟ้าเจ้าของร้าน Good Sunday ไข่กระทะครับผมคุณฟ้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ดีครับ อันนี้คือร้านอาหารของคุณฟ้าเลยใช่ไหม
เป็นร้านเล็กๆข้างบ้านค่ะ
ร้านเล็กๆนะครับอ๋อเวลาเล็กๆข้ามมันเนี่ยเรียกว่ามินิมอลแล้วกันแบบนี้นะครับผม
มินิมอล
โอเคนะครับผมคุณฟ้าครับงั้นช่วยเล่าให้เราฟังหน่อยได้ไหมครับผมมาที่มาที่ไปของก่อนที่คุณฟ้าจะมาทำร้านนี้ครับนะครับผมคุณฟ้าทำอะไรมาบ้างครับ
แต่ก่อนนะคะฟ้าเป็นพนักงานประจำเป็นอยู่2บริษัทเลยเรียนจบปุ๊บพุ่งตรงเลยไม่คิดว่าจะมาทำธุรกิจนะคะ
ครับ
โดยที่ครอบครัวเราอ่ะปลูกฝังว่าการที่ทำงานออฟฟิศทำงานประจำจะมีความมั่นคงมากกว่า
ครับ
แต่จริงๆแล้วไปทำแล้วมันก็รู้สึกว่าไม่ได้มั่นคงหรอกอยู่ที่ตัวเรามากกว่าว่าเราต้องการจะเป็นอะไรจะทำอะไรฟ้าก็เลยคิดว่าอยากทำงานอยู่ที่บ้านเป็นธุรกิจส่วนตัวเลยอย่างน้อยถ้ารวยมันก็รวยไปเลย
อืม
ถ้าจะไม่รวยมันก็คืออยู่กับที่นี่แหละแล้วก็เลยโอเคตัดสินใจเลยค่ะขายไข่กระทะข้างบ้าน
ก่อนที่จะขายเนี่ยลาออกมาเลยหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะแต่ออกมาโดยที่ไม่รู้ว่าจะทำอะไรนะ
อืม อ๋อตอนนี้คือออกมาคือไม่รู้จะทำอะไรใช่ไหม
ใช่ก็เคว้งอยู่ก็แล้วก็ขายหาขายอะไรกระจุกกระจิกออนไลน์ไปเรื่อยๆค่ะพวกอาหารส่งอาหารเสริมเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมันดูขายยากจังเลยกว่าคนจะตัดสินใจซื้อ
ครับ
อะไรสักหนึ่งอย่างอ่ะงั้นเราเปลี่ยนไปเป็นคนที่เขาซื้อกินทุกวันโดยที่ไม่ต้องคิดอะไรเยอะไหมเช่นอาหาร
อืม ครับ
ก็เลยเป็นร้านอาหารข้างบ้านดีกว่า
สำหรับคนที่เขาอยากจะทำร้านอาหารใช่ไหมก็อาจจะคิดว่าเอ๊ะเราต้องไปหาทำเลไปเปิดร้านนู่นนี่นั่นแต่ทำไมคุณฟ้าถึงเลือกที่ว่าไม่ต้องไปหาที่ไหนหรอกเอาบ้านตัวเองนี่แหละ
เพราะว่ามันสะดวกมากๆ คือเราตื่นนอนมาสามารถมาทำได้เลย อีกอย่างเรื่องค่าเช่าที่ด้วยค่ะ ถ้าเราไปทำข้างนอกเนี่ยแน่นอนค่าเช่าที่ไม่ต่ำกว่าหมื่น
ครับ
ซึ่งเราเพิ่งเรียนจบมา2ปี เงินเก็บก็ไม่ได้มีแค่3,000ตอนนั้น สู้ค่าเช่าไม่ไหวแน่นอน
อืม
ทำที่บ้านดีกว่า ไม่ต้องมีที่นั่งกินไม่เป็นไร เราเน้นความสะดวกให้ลูกค้าคืออ่ะ delivery ไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อืมครับผมเราเริ่มต้นจากเล็กๆก่อน
ใช
ถูก่ไหมทำอะไรเริ่มต้นจากเล็กๆก่อนยังไม่ต้องมองใหญ่ใช่ไหม
ถ้าคิดใหญ่ฟ้าคงไม่ได้เริ่ม
อืมนะครับดีมากเลยครับคุณผู้ชมครับเห็นครับผมว่าบางทีถ้าเรามองเป้าหมายที่มันคือเรามีเป้าหมายได้เนาะถูกไหมแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราใหญ่จนเกินไปเราอาจจะไม่ได้เริ่มก็ได้
ใช่ มันควรจะก้าวไปเอาเล็กๆก่อนแล้วค่อยไปกระโดด ควรจะวอร์มก่อนนะคะ ไม่ใช่ว่าคุณเพิ่งลงสนามคุณกระโดดเลยถ้าเจ็บมาคือมันอาจจะลุกไม่ขึ้นเลยก็ได้
ครับ อืม ทำไมคุณฟ้าถึงเลือกที่จะทำเมนูนี้นะครับ
ไข่กระทะเป็น
ใช่ฮะ
เมนูแรกของที่ร้านนะคะ คืออย่างนี้ฟ้าเคยไปกินไข่กระทะ แต่เป็นต่างจังหวัดนะ
ครับ
ต้องตื่นเช้านะ เพื่อไปนั่งกินเช้าๆกินกับกาแฟร้อนๆหรือโอวัลติน
ครับ
อะไรแบบนี้เรารู้สึกว่าเฮ้ยอยากให้กรุงเทพอ่ะมันมีอย่างนี้บ้างจังร้านในกรุงเทพไม่ค่อยมีนะ สังเกตดูฟ้าก็เลยคิดว่าโอเค ฉันอยากทำไข่กระทะให้คนในกรุงเทพกิน ด้วยที่เขาอาจจะไม่ต้องตื่นเช้าก็ได้เพราะฟ้าขายทั้งวัน
ครับ ครับ
ไปส่งถึงหน้าบ้านหน้าที่ทำงานเขาได้เลย อะไรแบบ
อืมครับ
นี่ก็คือเป็นจุดที่ทำให้คิดว่าต้องขายไข่กระทะค่ะ
อืมคือเมนูแรกคือเป็นไข่กระทะก่อน
ใช่
ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นนะครับ
หลังจากนั้น เอ๊ะ ยอดขายเราไปได้มากกว่านี้หรือเปล่า ไข่กระทะมันเป็นเมนูอาหารเช้า แล้วพอเที่ยงมาเนี่ย ลูกค้าไม่สั่งเลย เอ๊ะ เราทำยังไงดี ให้ได้ขายอาหารกลางวันด้วย
ครับ
กะเพราไหม อย่างเราเองเราเคยเป็นพนักงานออฟฟิศ กลางวันเนี่ย เราไม่รู้จะกินอะไร เราสั่งกะเพรา
อืมครับ
เพราะนั้นมันเป็นเมนูที่คนไทยเขาสั่งโดยที่ไม่คิดอะไรเยอะ ก็เลยโอเค
อืม
ฉันจะทำกะเพรา แต่ฉันต้องไม่เหมือนคนอื่นนะ
ครับ
เพราะทุกร้านอาหารทุกร้านตามสั่งมีกะเพราหมดเลย
ครับ
ทำยังไงให้ลูกค้าเขาต้องสั่งเราล่ะ ค่ะก็เลยเป็นกะเพราที่ไม่เหมือนใครค่ะ
อืม และความไม่เหมือนใครเนี่ยมันไม่เหมือนยังไงบ้างครับ
ไม่เหมือนตั้งแต่เราเลือกที่จะใช้พริกแห้งแล้วค่ะ
ครับ
ใช้พริกแห้งอันนี้บางร้านก็อาจจะมีใช่ไหม
ครับ
ข้อ2ที่ไม่เหมือนเลยก็คือเราใช้ซอสผัดสูตรของร้านที่เราปรุงขึ้นมาเองไม่เหมือนใครค่ะแตกต่างมากๆค่ะ
ครับ ครับ อืมโอเคนะครับทีนี้คุณฟ้าผมขออนุญาตย้อนนิดนึงแล้วตอนที่เริ่มขายใหม่ๆเนี่ยยอดขายเป็นยังไงบ้างครับ
เอาแค่อยู่ได้ก็พอตอนนั้นน่ะฟ้าเปิดร้านวันแรกขายได้แค่7ถ้วยค่ะ
7ถ้วย
7ถ้วยแล้วรอทั้งวันนะ
รอทั้งวัน
7 ถ้วยตั้งแต่เช้ายันเที่ยงคืนนะ
ณวันแรกที่เปิดตอนนั้นรู้สึกท้อบ้างไหมครับ
ไม่ท้อเพราะว่าฟ้าไม่ได้ตั้งเป้าไว้ว่าวันแรกฉันต้องขายได้100ถ้วยนี่
อืม
ขอแค่มีคนสั่งฉัน1คนฟ้าก็ดีใจแล้วว่าอ่ะโอเคแสดงว่ายังมีคนเห็นร้านเรา
ครับ
ฟ้าก็เลยโอเคงั้นพรุ่งนี้ต้องขายให้ดีกว่าเดิมทำยังไง
อืมครับสร้างการรับรู้เนี่ยเราสร้างการรับรู้ยังไงบ้างครับ
คอนเทนต์อันดับหนึ่งเลย
ครับ
อัดวิดีโอถ่ายรูปภาพโพสต์ตามกลุ่มอาหาร
ครับ
แล้วก็อัพลง TikTok อัพลง IG เพจ Facebook อะไรอย่างเงี้ยค่ะฟ้าทำแบบนี้ตั้งแต่วันแรกที่ขาย
อืม อืมตั้งแต่วันแรกเลยใช่ไหมครับ
ใช่การที่ถ่ายทุกวันลงคลิปทุกวันไม่ได้มีลูกมือไม่ได้มีทีมงานถ่ายให้นะ
ครับ
อีกมือนึงจัดมือนึงไม่ว่างบางทีต้องมีขาตั้งกล้องมาช่วยอันนี้ก็ต้องพยายามนิดนึงใช่ค่ะ
อืม ครับเข้าใจเนาะร้านอาหารมันมีเยอะถูกไหม
ใช่
แต่ทำไมร้านอาหารคุณฟ้าถึงจะต้องมีคอนเทนต์ตลอดตรงนี้มันสามารถสร้างการรับรู้ยังไงได้บ้างครับ
ทุกวันนี้ใครก็เล่น TikTok ตั้งแต่เด็กอนุบาลเพราะยังเห็นเล่นเลยจนไปถึงแบบว่าคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าทุกคนเล่นเพราะนั้นฟ้าเลยอยากเอาตัวเองอะไปอยู่ใน
ครับ ครับ
TikTok อยากให้ Good Sunday ไปนั่งอยู่ในใจลูกค้าอยากให้คนที่อยากกินไข่กระทะอยากกินผัดกะเพราที่ไม่เหมือนใครนึกถึง
อืม ครับ
Good Sunday
อืม
ทุกวันนี้ก็เป็นอย่างนั้นเรียบร้อยแล้วค่ะ
ก็คือเป็นอย่างนั้นเรียบร้อยเลยใช่ไหมฮะแล้วตอนช่วงขายใหม่ๆเนี่ยเจอปัญหาอะไรบ้างไหมครับ
ใช่ใช่ มี ปัญหาแรกอะมันไม่ได้มาจากลูกค้านะมาจากคนรอบข้างนี่แหละบอกว่าโอ้ยขายไม่ดีเลยกลับไปสมัครงานดีกว่าไหม
ครับ อืม
มันไม่แน่นอนหรอกขายของเป็นคำพูดที่เจอมาบ่อยมากๆแล้วก็เก็บไว้ในใจ
อืมครับ
แต่เราไม่เชื่อเขานะเราดื้อ
อ่าดื้อใช่ไหม
ถ้าไม่ดื้อไม่มาถึงทุกวันนี้เพราะดื้อ
อ่า โอเคแต่มันก็มีความรู้สึกบั่นทอนบ้างนิดหน่อยแต่ว่าเรายังสู้
บั่นทอน แต่เราเชื่อมั่นว่ามันเป็นไปได้
อืมอะไรที่ทำให้คุณเชื่อมั่นว่ามันเป็นไปได้ครับ
คนอื่นทำได้อะไม่ใช่ว่าร้านฟ้าเป็นร้าน Delivery ร้านแรกๆนะฟ้าก็เห็นร้านอื่นๆเฮ้ยเขาขายดีเว้ยบางคนขายในคอนโดเขาส่งยังไงเขาลงลิฟต์มาส่งเลยนะ
ครับ อืมครับ
เฮ้ยทำไมเขาทำได้แล้วเราอะบ้านเราเนี่ยแท้ๆทำไมเราถึงจะทำไม่ได้
อืม
ค่ะ
ครับผมก็คือในปัจจุบันนะครับคุณผู้ชมครับก็เทคโนโลยีนะครับก็มีส่วนช่วยในการสร้างงานสร้างอาชีพใช่ไหมครับเพราะว่าอย่างที่คุณฟ้าได้บอกนะครับบางร้านเขาก็อยู่บนคอนโดถูกไหมเขาก็ไม่ต้องมีหน้าร้านเหมือนกัน
ใช่ ใช่
เขาก็อยู่ข้างบ้านบ้านตัวเอง
บ้านตัวเองด้วย
ก็สามารถทำธุรกิจได้เช่นกัน
ใช่ค่ะ
การหาลูกค้าเนี่ยคุณฟ้าเจอปัญหาบ้างไหมครับในช่วงแรก
ฟ้าไม่ได้มองว่าเป็นปัญหาเลยฟ้ามีแต่จะทำยังไงให้คนเห็นร้านเราเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเอ๊ะเราลงคลิปปัญหาน่าจะเกิดจากยอดวิวไหมที่แบบเอ้ยยอดวิวมันไม่เยอะตามที่เราวาดหวังไว้
ครับ อืม ครับ
แล้วก็พยายามทำคอนเทนต์เล่าเรื่องอาหารของเราที่ไปที่มา
ครับ
แล้วเรื่องอะไรต่างๆใส่ลงมาให้มาอยู่ในคลิปคลิปหนึ่งคนดูเขาดูเพลิน
ครับ
แล้วเขาก็เกิดความหิวที่เขาได้เห็นอาหารที่เราทำอะค่ะ
อืม
ใช่ดูเห็นอยากกิน
อยากกิน
สั่ง
สั่ง
success
success เรียบร้อยเหมือนเป็นวงจรไหม
ใช่
ให้ดิวให้เห็นให้หิวได้ไหมให้หิว
หิว บางคนไปหิวตอนที่เราปิดร้านแล้วต้องขอโทษด้วย
อ๋อเห็นได้ปีลาแล้วนะครับผมโอเคฮะตอนแรกเนี่ยคุณฟ้าคือทำเองหมดเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ 100% ค่ะใช่ทำเองแต่หลังๆพอคอนเทนต์เราเริ่มปังปังปังภายใน1
100% อืม
เดือนนะผู้ติดตามฟ้าขึ้นหลักหมื่นแล้วทีนี้ทำไม่ทันก็เลยเป็นว่าต้องมีลูกมือ
ครับผมแล้วในช่วงเดือนแรกๆเนี่ยเป็นไงบ้างครับ
7 กล่อง10 กล่อง20 กล่อง50 กล่องสุดท้ายแล้วมันไปจบที่100 กล่อง
100กล่องต่อวัน
ทุกวันนี้ก็ต้อง100 กล่องต่อวันอยู่ใช่
ก็คือขั้นต่ำเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะกว่าจะมาถึง100 กล่องต่อวันต้องรักษามาตรฐาน
เรื่องของสูตรเนี่ยกว่าจะได้เนี่ยนานไหมครับ
ประมาณ3 เดือนค่ะถึงจะคงที่สำหรับฟ้าคือนานนะ3
ถึงจะคนที่
เดือน
3 เดือน
เพราะว่าแต่ก่อนเราไม่ได้ทำเป็นซอสเราทำเป็นปรุงเองแบบแมนนวลใส่ทุกสิ่งทุกอย่างบางทีอ่ะข้อเสียของการทำแบบนี้คือรสมือมันไม่นิ่งบางทีเรารีบเราอาจจะตักเล็กตักใหญ่ไม่เหมือนกันเพราะนั้นลูกค้าคนแรกที่เขาได้สั่งไปเขาบอกเฮ้ยอร่อยแล้วพรุ่งนี้ฉันจะสั่งอีกพอเขาสั่งอีกเขากลับได้ไม่เหมือนเดิมรสชาติไม่เหมือนกันกับที่เขาสั่งเมื่อวานเขาหายไปได้เลยนะคะ
ครับ ครับ อืมครับ ครับ อืม อืม การที่เราจะต้องรักษามาตรฐานคุณภาพเนี่ยมันเป็นอีกประเด็นสำคัญเลยใช่ไหมครับความคุ้นมือ วันนี้
ไม่ได้
ตวัดประมาณนี้
ไม่จริงไม่มีอยู่จริงบางทีความคุ้นมือของคุณอ่ะอ้าวซอสหอยตกลงมาแล้ว
ไม่มีอยู่จริงใช่ไหม
<laughs> อะไรอย่างนี้ค่ะแล้วก็บางทีนะอยากเอาใจลูกค้าคนแรกเพื่อให้เขามาสั่งวันถัดไปคือให้เขาเยอะหน่อยพอเขามาวันถัดไปอ้าวทำไมได้น้อยลงแบบนี้ไม่โอเค
อืม ครับ
แถมถ้าสมมติคุณแถมใช่ไหมเขียนไปเลยว่าอันนี้แถมนะคะเขาจะได้ไม่เข้าใจผิดว่า
อืม
เราให้เยอะอะไรแบบนี้ใช่
ให้เยอะแต่มีไหมแต่ในวันนี้คือมีเคยมีนะครับ
มีค่ะประมาณว่าเฮ้ยมันจะปิดร้านแล้วแต่ไส้กรอกของเรามันเหลืออยู่พอดีเลยงั้นเราแถมให้เขาดีกว่าจบๆไปเงี้ยแต่เราเขียนเพื่อให้ลูกค้ารับทราบว่าอันนี้คือแถมนะ
ครับ อ๋อ
มันเกี่ยวกับการรักษามาตรฐานด้วย
เป็นการรักษามาตรฐานด้วยใช่ไหมครับแหมได้เห็นไหมครับคุณผู้ชมครับร้านอาหารเล็กๆนะครับอยู่ที่บ้านตัวเองนะครับแต่คุณภาพมาตรฐานเนี่ยเรียกว่าคงเส้นคงวามากเลยนะครับ
ใช่ใช่ ค่ะ
โอเคครับแล้วทีนี้คุณฟ้าครับเมนูเนี่ยปัจจุบันเนี่ยมีเมนูอะไรบ้างครับ
โหน่าจะมีเป็น20เมนูเลยแต่ว่าหลักๆแล้วจะมีเป็นผัดกะเพราค่ะไข่กระทะกะเพราก็จะเป็นหมูเนื้อตับไก่ค่ะไข่กระทะข้าวไข่เจียวใจฟูไข่เจียวของเราก็จะกรอบไม่เหมือนใครอะไรแบบนี้
ครับ อืม
มันก็จะเป็นเมนูที่เข้าถึงได้ง่ายแต่มันเปลี่ยนไปด้วยความใส่ใจมันจะไม่เหมือนกินที่ร้านอื่นแน่นอนค่ะ
ครับ อืมโอเคครับคุณฟ้าครับแต่มีเมนูเยอะแยะมากมายขนาดนี้เดี๋ยวพาผมไปดูหน่อยได้ไหมครับผมว่ามีเมนูอะไรบ้าง
ยินดีเลยค่ะ
โอเคครับ ว้าวว้าวว้าวคุณฟ้าครับมีหลากหลายเมนูมากเลยครับแม่เรียกว่าเลือกไม่ถูกเลยนะครับผม
ใช่ค่ะ
นี่วันนี้ผมขอเป็นลูกค้า VIP ของคุณฟ้าเลยนะฮะแต่ว่าปกติแล้วนะครับคุณผู้ชมครับร้านของคุณฟ้าเนี่ยนะครับเป็น Delivery ใช่ไหมฮะ
ใช่ปกติจะไม่มีนั่งทานนะคะ
ทำไมนั่งทานแบบนี้คุณฟ้าครับเมนูเยอะแยะขนาดนี้เนี่ยเลือกไม่ถูกเลยครับมีเมนูอะไรบ้างแนะนำให้เราฟังหน่อยได้ไหมครับ
วันนี้คัดมาแต่หัวหัวเลยนะคะ
ครับ
จานนี้ก็จะเป็น ข้าวไข่กระทะหน้าแน่น
โอเคนะครับ
จะเป็นไข่กระทะที่มีข้าวค่ะ
ครับผมอันนี้เป็นข้าวไก่ผมขออนุญาตนิดนึงนะครับคุณผู้ชมครับนี่ครับเป็นข้าวไก่กระทะไข่กระทะใช่ไหมฮะหน้าแน่น
ใช่ค่ะ
มีส่วนประกอบของอะไรบ้างครับ
ส่วนประกอบหลักเลยก็จะเป็นไข่ไก่สด2ฟองนะคะ
ครับ
on top ด้วยหมูสับที่ใช้ซอสทางร้านเราเนี่ยเป็น เครื่องปรุง
เครื่องปรุง
ใช่นอกจากผัดกะเพราแล้วเราก็เอามาทำไข่กระทะได้ด้วยนะคะแล้วก็หมูยอค่ะกุนเชียง
ครับ กุนเชียงขออนุญาตดมนิดนึง โอ้โหแหมกลิ่นหอมมากเลยนะครับคุณผู้ชมครับแหมน่าทานมากๆเลยนะครับ
ใช่
โอเคเมนูต่อมาดีกว่ามีอะไรบ้าง
เมนูต่อไปเป็นกะเพราตับนุ่มเด้งค่ะ
นี่ครับมีต้องเน้นด้วยนะต้องตับนุ่มเด้งด้วยนะ
ต้องนุ่มเด้งด้วย
ต้องนุ่มเด้งด้วยนะครับโอเค
อันนี้จะ on top ด้วยไข่ดาวกรอบๆนะคะแต่ไข่แดงต้องยังเยิ้มอยู่
ไข่แดงต้องเยิ้มๆเลยนะโอ้อันนี้คือส่วนใหญ่เป็นเมนูเด็ดๆใช่ไหม
ใช่ เนี่ยเด็ดๆเลยค่ะที่คนชอบกัน
โอเคครับผมต่อมา
ส่วนจานนี้เป็นกะเพราเนื้อไข่ข้นค่ะไข่ข้นจะมี
ไข่ข้น
texture แบบว่าเยิ้มๆละลายในปากจุยซี่
หนึบๆใช่ไหมมีความเป็นจุยซี่
ใช่ ใช่ค่ะ
โอเคครับผม เรียกว่าน่าทานมากๆเลยนะครับคุณผู้ชมครับงั้นเดี๋ยวผมจะลองทานเป็นเอาเป็นตรงนี้ก่อนแล้วกันนะ อันนี้นี่คือจะไม่เผ็ดมากใช่ไหมฮะไม่เผ็ดใช่ไหมอันนี้
เผ็ดกลางอันไหนคะอันนี้ไม่เผ็ดเด็กทานได้ค่ะ
ตัวนี้ใช่ไหมฮะ อันนี้ครับคุณผู้ชมครับเรียกว่าไม่เผ็ดเด็กๆทานได้นะครับผู้ใหญ่ก็ทานดีนะครับโอเคครับ
ใช่ ฟ้าโรยพริกไทยกับต้นหอมมาให้ค่ะ
ครับผมขออนุญาตนะครับ โหคุณผู้ชมเรียกว่า แน่นมาก สมชื่อเลยฮะ
แน่นมากจริงๆค่ะเป็นไข่กระทะที่มีข้าวค่ะ
นะครับผมโอเค นี่นะครับ แม่รสชาติละมุนมากคุณฟ้าคือเรียกว่าเด็กๆทานได้แบบนี้นะครับไม่เผ็ดมาก
เด็กทานได้ใช่
โอเคครับต่อมาครับตัวนี้เรามาลองของเผ็ดกันบ้าง
อ่า
โอเคคุณผู้ชมครับ
อันนี้ก็จะเริ่มจัดจ้านขึ้นมาแล้วค่ะเป็นกะเพราเนื้อโคขุนนะคะ
นี่ฮะ แล้วว่าแซ่บแน่นอนใช่ไหมฮะ
ข้างล่างจะเป็นไข่ข้นแนะนำให้ทานรวมกันทั้งเนื้อไข่แล้วก็ข้าวค่ะ
โอเคครับ แม่ค้าแนะนำมาขนาดนี้
<laughs>
ผมก็ต้องทำตามนะคุณผู้ชมครับ
ทานรวมกันทั้ง3อย่างได้เลย
นะครับแล้วก็มีใบกะเพรานะครับโอ้โหเดี๋ยวดูใบครับผมนี่โอเคนะครับ
ค่ะ เป็นยังไงคะพอได้ไหม
แหม รสชาติเรียกว่า อร่อยจัดจ้านมาก เมนูนี้นี่คือสามารถเลือกระดับความเผ็ดได้ไหมฮะ
ได้ค่ะ
ลิงก์ขึ้นอยู่กับลูกค้าใช่ไหมครับ
ขึ้นอยู่กับลูกค้าเผ็ดน้อยหรือไม่ใส่พริกเลยก็สามารถโน้ตบอก
อืม ครับ พอดีเห็นคุณฟ้าบอกว่า ลูกค้าสามารถเลือกได้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่
ก็คือเลือกระดับความเผ็ดได้
จริงๆแล้วอ่ะถ้าคุณลูกค้าไม่โน้ตมาเราก็จะทำเป็นความเผ็ดของร้านเลยแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าคุณลูกค้าชอบเผ็ดระดับไหน
ครับ อืม
พิมพ์โน้ตมาบอกในช่องหมายเหตุเราอ่านทุกโน้ตค่ะ
ครับ อ๋ออ่านทุกโน้ตเลยใช่ไหมเคยมีโน้ตอะไรบ้างครับเรารู้สึกเซอร์ไพรส์เหมือนกันครับ
ใช่ใช่ เคยมีนะผัดกะเพราไม่ใส่ใบกะเพรา
โอเคผัดกะเพราไม่ใส่ใบกะเพรา
กะเพราไข่ดาวไม่เอาไข่ดาว
กะเพราไข่ดาวไม่เอาไข่ดาว
ประมาณนั้นค่ะ
โอเคแล้วต้องทำยังไงครับเนี่ย
ทำตามใจลูกค้าเลย
ทำตามใจลูกค้าใช่ไหมฮะ
ใช่
โอเคก็คือเรียกว่าแม่ค้าคนนี้นะครับสั่งอะไรมาได้อย่างนั้นนะครับ
เพราะเราใส่ใจแบบว่าคือ detail เล็กๆน้อยๆอ่ะบางทีเหตุผลของแต่ละคนไม่เหมือนกันคือเขาอาจจะไม่ชอบใบกะเพราเลยเหม็นเขียวหรือแพ้แบบนี้มีค่ะมี
ครับ ครับ อืมรสชาติของเราเนี่ยครับอะไรที่แตกต่างจากร้านอื่นๆครับ
ถ้าผัดกะเพราของเราเลยอะค่ะจะไม่ใส่ผงชูรสเพิ่มแล้ว
อืม
แต่ถ้าจะบอกว่าไม่ใส่100%เลยได้ไหมบางทีอะมันมาในเครื่องปรุงอย่างอื่นที่มันแฝงมานิดๆหน่อยๆแต่ว่าร้านเราคือเราไม่ใส่เลยค่ะ
ครับ อืมครับ
ใช่แล้วก็จะไม่เหม็นน้ำปลา
ครับ
ในเรื่องของรสชาติเราใช้พริกแห้งซึ่งความหอมของพริกแห้งกับพริกสดความหอมต่างกันอยู่แล้วพริกสดจะมีความเขียวบางอย่างบางทีมาไม่ต้องพูดเยอะแต่ถ้าคนที่กินแล้วเขาชอบคือเขาจะกลับมาเป็นลูกค้าประจำเลยแต่บางคนเขาจะชอบกะเพราแบบที่ว่าเน้นกลิ่นน้ำปลาอันนี้ก็จะไม่ใช่
ครับ อืมครับ
type ของทางร้านเราอะค่ะของเราจะกลมกล่อมครบรส
ครับ
ใช่เป็นเข้าปากคนปัจจุบัน
อืม ครับ
ค่ะ
อืมโอเคอันนี้คือความแตกต่างทางด้านของรสชาติเนาะ
ใช่ค่ะ
ซึ่งผมก็เรียกว่าขออนุญาต confirm อีกแล้วกันนะครับว่าโอเคกะเพราร้านนี้นะครับกินแล้วอร่อยจริงๆนะครับ
ขอบคุณค่ะ
แต่มีอีกอย่างหนึ่งครับคุณฟ้าครับคือว่าเรื่องของรสชาติเราตัดทิ้งไปเลยเพราะว่า confirm แล้วเรียบร้อย
อืม
โอเคนะรสชาติเราตัดทิ้งเราไม่พูดถึงทีเนี้ยอยากจะถามว่าในแง่ของการตลาดของคุณฟ้าบ้างนะเพราะว่าปัจจุบันนี้นะครับร้านกะเพรามันก็มีเยอะมากมันแทบจะอาหารตามสั่งทุกร้านต้องมีอะ
ค่ะ จริง
ถูกไหม Delivery ก็มีเยอะมากหลายหลายเจ้ามากที่เป็นผู้ประกอบการ
ใช่
อะไรทำให้ร้านของฟ้าเนี่ยมันแตกต่างจากร้านอื่นครับ
ใส่ใจรายละเอียดเล็กๆน้อยๆแม้กระทั่งกล่องเอยโน้ตลูกค้าอ่านทุกโน้ตฟ้ามีพนักงานมากี่คนนะฟ้าแจ้งเสมอว่าโน้ตลูกค้าสำคัญนะ
ครับ ครับ ครับ
ใช่เพราะว่าถ้าเขาบอกว่าไม่พริกคือไม่พริกเลยนะเขาอาจจะมีลูกน้อยมี baby ที่เขาไม่ทานพริกจริงๆหรือเขาเป็นโรค
อืม
กระเพาะ
ครับ
ใส่ใจคอมเมนต์นะทุกวันนี้คือพนักงานใส่ใจ
ครับ
ละเอียดรอบคอบแล้วก็ นอกจากเรื่องเราใส่ใจรายละเอียดเล็กๆน้อยๆแล้วก็จะเป็นคอนเทนต์ใน TikTok
ครับ
เราให้บางอย่างกับคนดูไม่ใช่แค่ให้ความบันเทิงความเพลิดเพลินคือเราให้เป็น เหมือนกับว่าจะเรียกว่าข้อคิดไหมคือเป็นแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิตดีกว่า
ครับ
แบบว่าเฮ้ย เนี่ยไม่ได้พร้อมขนาดที่ว่ามีพื้นที่สวยหรูอะไรเพื่อให้คนที่มากินข้าวในพื้นที่สวยๆถ่ายรูปไม่มีเลย คือคุณอยากกินใช่ไหมโอเคเดินมาสั่งเราทำให้จ่ายข้ามรั้ว
<laughs> จ่ายข้ามรั้ว
ง่ายๆ คือบางสิ่งบางอย่างเราสื่อถึงคนดูว่าไม่ต้องไปคิดเยอะ
ครับ
อยากทำทำเลย ขอแค่ตั้งใจตั้งใจแล้วทีนี้ก็ต้องทำคอนเทนต์ด้วยอะไรแบบนี้ใช่ใช่
อืมครับ ทีนี้ในแง่ของการทำคอนเทนต์บ้างนะครับว่าเราจะทำคอนเทนต์ยังไงครับให้มัดใจลูกค้าได้
คอนเทนต์มัดใจลูกค้าลูกค้าชอบเรื่องเล่า
อืมครับ
แม้กระทั่งเราเองใช่ไหมคะเลื่อนไถฟีดไปเนี่ย อะไรที่ต้องหยุดดูเรารู้ใช่ไหมเปิดหัวขึ้นมาใหญ่ๆก่อนเอ้ยอะไรต้องหยุดดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ใช่
โดยเฉพาะในตอนนี้คุณฟ้ามีช่องทางไหนบ้างนะครับ ในโซเชียลมีเดียมี
TikTok
TikTok
TikTok IG เพจ Facebook ค่ะ3 ช่องทางใช่
เพจ Facebook สามช่องทางนะครับผมก็ทำยังไงบ้างครับให้ดึงสะกดใจลูกค้าได้ในคอนเทนต์ต่าง
สะกดใจลูกค้าอาหารในคลิปต้องน่ากินสะอาดดูแบบว่า
ๆครับ
ไม่สกปรกอะค่ะทุกอย่างมีอนามัยพนักงานของเราใส่หมวกทุกคนแม้กระทั่งเราเองเวลาทำอาหารเนาะแล้วก็
ครับ
เป็นคอนเทนต์แนวเล่าเรื่อง
อืม
ถ้าจะถามคำถามก็คือถามคำถามปลายเปิดไปเลยเพื่อให้คนเขาอยากจะเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกับเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อืมครับผมก็คือเน้นคำถามปลายเปิดใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
โอเคครับทีนี้มันมีอย่างหนึ่งคุณฟ้าผมสังเกตดูเอ๊ะ บรรจุภัณฑ์ของคุณฟ้าเนี่ยมันดูแตกต่างจากร้านอื่นนะเห็นนี้มีชื่อโลโก้ร้านเรียบร้อยเลยตรงนี้เนี่ยทำไมคุณฟ้าถึงเลือกที่จะทำแบบนี้ครับครับ
อ๋อจริงเนี้ยฟ้าตั้งใจทำมากๆซึ่งฟ้าจะไม่ทำก็ได้คือเอาถ้วยเปล่าๆใช่ใช่ใช่ทุกวันนี้คือมีร้าน
ครับ ถ้วยกระดาษ ธรรมดา
Delivery ขายเยอะมากที่ว่าหันมาใช้ถ้วยกระดาษเริ่มรักโลกเหมือนเราแล้วอ่ะทีนี้เราก็เลยอยากจะสร้างความแตกต่างนั้นออกไป
ครับ
ทำยังไงก็ได้ให้ถ้วยมีลายมีสีมีชื่อ
อืม
Good Sunday อยู่ในนั้นให้เขาถือคุณถือไปไหนเนี่ยให้คนรู้เลยว่าเนี่ยสั่งร้านฉัน
สั่งร้านฉันแล้วกินเสร็จเห็นข้างกล่องด้วย
ใช่ รู้เลยทันที เพราะฉะนั้นข้างกล่องอะฟ้าจะมี contact ให้หมดเลย
ครับ
Facebook นะคะ Google TikTok IG
ครับ
มีหมดเลยช่องทางติดต่อ
อืมครับก็คือคุณว่าบอกว่าถึงแม้ว่ามันจะเพิ่ม
ใช่
cost แต่มันสร้างการรับรู้ถูกไหม
ค่ะเพิ่ม ใช่เนี่ยมันเพิ่มต้นทุนนะเอาจริงแต่มันเพิ่มไม่เท่าไหร่หรอกเพราะว่าเราสั่งจำนวนมากๆแลกกับว่าเอ้ยเราได้เป็นการทำการตลาดโดยที่เสียต้นทุนน้อยที่สุดเลยไม่ต้องจ้างอินฟลูเอนเซอร์หรือว่า
ครับ ครับ
TikToker ที่เป็นทำเกี่ยวกับอาหารเพราะค่าจ้างเหล่านั้นอะหมื่น
อืม
up นะคะ
ผมว่าคุณเป็นเองก็แล้วนะครับตอนนี้
หมื่น up ใช่ฟ้าก็เลยเลือกที่จะทำให้ตัวเองอ่ะเป็นอินฟลูเอนเซอร์ในช่องของตัวเองทำเองรีวิวเองบางทีก็ให้พนักงานในร้านทำแล้วก็ถ่ายเล่นกันสนุกสนุก
อืมครับ ครับ ครับ
ใช่ค่ะ
โอเคครับผมก็คือเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งวิธีการแล้วกันนะครับคุณฟ้า
ค่ะ
ทีนี้ในส่วนของ Delivery กันบ้างครับคุณฟ้าคุณฟ้ามองว่าเอาแน่นอนร้านของฟ้านี่คือ100%อยู่แล้วนะครับ Delivery นะฮะทีนี้ในเรื่องของแพลตฟอร์ม Delivery เนี่ยคุณฟ้าได้มีการ ซื้อโฆษณาบ้างไหมครับ
เชื่อไหมคะว่าตั้งแต่เปิดร้านมาฟ้าไม่ซื้อโฆษณาเลย
อืมครับ
เพราะว่าเราเอาโฆษณาตรงนี้ไปอยู่ใน TikTok หมดแล้ว ซึ่ง TikTok ก็เป็นฟรีนะ เป็นช่องทางที่ฟรีและดีมากๆ
ครับ
ไม่ใช่แค่ TikTok ในทุกแอปเลย แล้วก็แค่ถ่ายวิดีโอ อัพลงไป แล้วคนสนใจอ่ะเขาก็จะสั่งเราทานเองแล้วมันเป็นช่องทางที่มหัศจรรย์มาก โดยที่เราไม่เสียเงินสักบาท แต่ถ้าพูดถึงคนที่ทำคอนเทนต์ไม่เก่งอะค่ะ
อืม ครับ
เขาก็คงต้อง แลกในส่วนนี้ไป แต่ฟ้าคิดว่าการยิง ad อะมันคือข้อดีในระยะสั้นคุณซื้อโฆษณาใช่ไหมคุณซื้อหนึ่งวันไอ้วันนี้คุณขายดีมากเลย
ครับ
แล้วถ้าวันหนึ่งโฆษณาคุณหมดอะ
อืม
มียอดขายไหมมีน้อยหรือเปล่าอะไรอย่างนี้เพราะว่ามันระยะสั้นถ้าการทำการตลาดด้วยตัวเองอะระยะยาวค่ะดีกว่า
อืม อืมคือคุณฟ้า มองในแง่ของการสร้าง branding ของตัวเอง
ถูกสร้าง branding ดีกว่า
ใช่ไหมฮะ ก็คือเรียกว่าสร้าง branding ของตัวเอง
ใช่
ถ้าเกิดว่าตัวเราเป็นแบรนด์อะ ถูกไหมคนก็ตามเรา
ใช่คนแค่เห็นหน้าฟ้าอาจจะหิวแล้วบางคนนะ
ถูกไหมฮะ อ๋อ
ใช่
โอเคครับผมแล้วทีนี้ ลูกค้าบ้างอะครับลูกค้าที่อยู่ไกลที่สุดเนี่ย ลูกค้าที่อยู่ไกลๆที่สุดเนี่ย
ไกลที่สุดใช่ไหมคะ ประมาณ 20 โลค่ะ ค่าส่ง 200 อันนี้คือไกลสุดอันนี้ไกลสุดที่เจอมาแล้ว
ค่าส่ง 200
คือจริงๆเราไม่รู้นะ พี่ไรเดอร์เขามารับอาหารแล้วเขาบอกเรา เขาถามเราว่า เฮ้ยน้อง ลูกค้าน้องสั่งมาไกลมากเลยอะร้านน้องอยู่บางซื่อแต่ลูกค้าอยู่สวนหลวง
ครับ สวนหลวง โอ้โหคือไกลมาก
ค่าส่งสองหนูถามค่าส่งเท่าไหร่พี่200กว่า
เออ
สั่งกล่องสองกล่องฟ้าจำไม่ได้แต่ฟ้ารู้สึกว่าเฮ้ย แล้วมันยิ่งตระหนักทำให้ฟ้าตระหนักเลยว่าเฮ้ย TikTok มันสำคัญนะ
ครับ
คนที่อยู่ไกลอ่ะเขาอยากกินอ่ะ ใช
อืม
่
ก็คือมันเป็นการตอกย้ำว่าการสร้างแบรนด์ของเราเนี่ยมันจะทำให้ลูกค้าเขาอยากที่จะรับกินของเราถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะตอนให้เขาอยู่ไกลเขาก็อยาก
อืม
ทุกวันนี้ก็เลยทำซอสออกมาเพื่อให้คนที่อยู่ต่างจังหวัดเขาดูคลิปเราแล้วเขาหิวและสั่งไม่ได้ใช่ไหมเพราะว่า
ครับ อืม
Delivery มันจำกัด
อืม
รัศมี 20 โลไม่เกินนี้ค่ะ
อืมครับผมโอเคดีนะครับพอดีคุณฟ้าพูดถึงเรื่องซอสมามันเป็นการต่อยอดธุรกิจหรือยังไงบ้างครับแชร์ให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
ใช่ ถือเป็นการต่อยอดด้วยค่ะ จริงๆแล้วเราก็ขายแค่ข้าวเนาะแล้วทีนี้คนที่เขาไม่ได้อยู่กรุงเทพอะค่ะนนทบุรี เชียงใหม่ภูเก็ต หรือภาคอีสานเองก็แล้วแต่เขาอยากได้ซอสเราเขาเห็นในคลิปว่าน้ำอะไรสีดำๆอะใส่ลงไปในกระทะแล้วคุณไม่ได้ปรุงอะไรเพิ่มเลยอะ
ครับ ครับ
เอออยากได้อะทำขายหน่อยตอนแรกไม่ได้ตั้งใจจะทำขายเลย
อืม คือไม่ได้ตั้งใจไม่ได้ตั้งใจใช่ไหม
ไม่เลยเรียกร้องไม่ใช่แค่คนเดียวหลายร้อยคนโอ้ยโอเคโอเคงั้นอยากได้กันใช่ไหมโอเคงั้นฟ้าทำขายให้อะไรอย่างนี้ค่ะ
ครับ อืม
ทุกวันนี้ก็หมด
หมด
กำลังผลิตเพิ่มอยู่
กำลังผลิตเพิ่มอยู่ใช่ไหมฮะตอนนี้คือจัดจำหน่ายซอสแล้ว
ใช่ ค่ะจัดจำหน่ายไปแล้ว2ล็อตแล้วค่ะที่ผ่านมา
สองร้อยแล้วใช่ไหม feedback เป็นไงบ้างฮะ
ก็คือโหหมดไวมาก ลูกค้าชอบลูกค้าบอกว่าอย่างที่คุณฟ้าพูดเลยว่ามันไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มแล้วจริงๆ คนที่ทำอาหารไม่เป็นไม่เก่งเลย
อืม
เขาก็สามารถทำให้อร่อยได้ บางคนถึงกับเอาไปสร้างอาชีพได้ด้วยนะคะ
อืมครับ อืมครับผม
ไปเปิดร้านเอาซอสเราไปผัดทำ
ก็ภูมิใจนะเราสามารถทำให้คนอื่นเขาสร้างอาชีพได้ด้วย
ใช่ภูมิใจเราไม่ได้รวยคนเดียวคนอื่นก็ได้กระจายรายได้ด้วยค่ะ
ครับผมโอเคครับคุณฟ้าครับจากจุดเริ่มต้นนะจากคนที่ลาออกจากงาน
ค่ะ
จนมาถึงตรงเนี้ยคุณฟ้าคิดว่าอะไรคือแรงผลักดันของเราให้มาถึงจุดนี้ได้ครับ
แรงผลักดันของฟ้าคือครอบครัว
ครับ
ฟ้าเป็นคนต่างจังหวัด และทีนี้อ่ะ คือถ้าฟ้าไม่ได้นึกถึงใครเลย ฟ้าอาจจะไม่ต้องทำซอสกู๊ดซันเดย์ก็ได้ ขายของขายอาหารเดลิเวอรี่ข้างบ้าน ไปวันๆก็มีกินมีใช้
ครับ
แต่เผื่อคนข้างหลังไม่ได้เลย ก็เลยคิดว่าเอ้ยไหนๆคนก็เรียกร้องมาแล้วทำซอสทำซอส
ครับ
โอเค ฟ้าก็เลยนึกถึงครอบครัวเลยว่าเออเขารออยู่นะ แล้วคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายค่ะ อายุเขาลดลงทุกวัน
ครับ
ใช่แล้วไม่รู้ว่าเขาจะอยู่กับเราได้นานแค่ไหนฟ้าก็เลยโอเค ก็อยากจะจุนเจือครอบครัวบ้างค่ะ ก็เลยทำซอสดีกว่า อย่างน้อยเราได้ช่วยทางบ้านด้วย
ก็คือแรงผลักดันคือคนที่อยู่ข้างหลังใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
โอเคครับถ้างั้นเดินทางมาถึงจุดนี้แล้วเนี่ยคุณฟ้ามีเรื่องราวหรือแรงบันดาลใจดีๆอะไรฝากให้คุณผู้ชมทางบ้านหน่อยครับ
ฟ้าอยากจะฝากบอกคนที่ อยากลาออกจากงาน หรืออยากจะทำธุรกิจอะไรเล็กๆน้อยๆเป็นของตัวเองอะค่ะ สามารถทำได้เลย จริงๆแล้วไม่ได้ยากหรอก เรามีสูตรอยู่แล้วใช่ไหม เรามั่นใจว่าเฮ้ยสูตรของทางบ้านเราอร่อยอะไรอย่างเงี้ย สามารถทำได้เลยไม่ต้องคิดเยอะค่ะ แล้วก็ ไม่มีหน้าร้าน ก็ดูอย่างฟ้าเป็นตัวอย่างพื้นที่แค่2 เมตรกว่าๆทำได้จริงๆอะ ถ้าขายไม่ดีไม่มีพนักงานนะ เจอปัญหาค่อยๆแก้ ยังไงมีเข้ามาอยู่แล้ว ไม่ต้องกลัว ปัญหาฟ้าเจอทุกวันนะอยู่ที่ว่าฉันจะแก้ไหมหรือปล่อยผ่าน
ครับ
อะไรที่แก้ได้แก้ อะไรที่ปัญหาที่มัน ไม่ได้เกิดจากเรา มันควบคุมไม่ได้ โอเค ไม่ต้องเอามาเก็บมาคิด ให้ตัวเองเครียดจนทำงานต่อไม่ไหว จนใช้ชีวิตต่อแล้วรู้สึกว่ามัน toxic เอาออกไป เอายกออกไปค่ะรับแต่สิ่งดีๆคบแต่คนดีๆ เพื่อนดีๆนะคะ จะได้มีกัลยาณมิตรอันนี้ก็เกี่ยวกับการใช้ชีวิตด้วยค่ะ
ครับ ครับก็หลังจากที่ได้พูดคุยกับคุณฟ้านะครับก็ได้ข้อคิดดีๆเยอะแยะมากมายเลยนะครับหนึ่งในข้อคิดดีๆที่อยากจะฝากคุณผู้ชมนะครับนั่นก็คือโอกาสนะครับมันอยู่ทุกที่เสมอโดยเฉพาะอย่างยิ่งอยู่ที่ตัวเราเองครับความสำเร็จนั้นมันอาจจะไม่มาวันนี้มันอาจจะมาพรุ่งนี้อาจจะเป็นเดือนหน้าหรือปีหน้าเราไม่รู้ครับแต่ถ้าเรามีความพยายามเราก็สามารถประสบความสำเร็จได้เหมือนที่คุณฟ้านั้นอดทนและรอจนถึงวันของตัวเองครับเดี๋ยววันนี้ครับก็ต้องขอบคุณคุณฟ้ามากเลยนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
เป็นอย่างไรบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับไอดอลคนเก่งของเราในวันนี้หวังว่าคุณจะได้รับข้อคิดดีๆแรงบันดาลใจดีๆในการใช้ชีวิตต่อไปนะครับท่านสามารถรับชมเรื่องราวของเราเป็นประจำได้ที่สถานีวิทยุโทรทัศน์เพื่อการศึกษากระทรวงศึกษาธิการสำหรับวันนี้ผมคุณฟ้าและทีมงานขอขอบคุณสำหรับการติดตามและพบกันใหม่สวัสดีครับ ต่อยอดความรู้ด้วยจุดขายที่แตกต่าง สร้างรายได้ผ่านสื่อออนไลน์